ครับนี่คือ รายการ ปลูกต้นไม้ในรูปแบบของชุมชนความเพาะความรักนะครับ คือจัดวันที่ 17 20 กันยายน วันละ2 รอบนะครับก็มาตอนเที่ยงถึงบ่ายแล้วก็3 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ ก็เป็นสวนสวยงามมากนะครับ ก่อนจะมาก็ สวมหน้ากากนะครับ แมสปากนิดนึง นะครับเข้ามาในชมสวน ก็ เชิญเลยนะครับพาครอบครัวมาถ่ายรูป นะครับ เป็นสวนต้นไม้สวยงามนะครับ ซึ่งห้างเทอร์มินอล21โคราช ได้จัด ต้อนรับ ประชาชนชาวโคราชนะครับที่จะมาท่องเที่ยว นะครับถ่ายรูป นะครับ ถ่ายรูปกันนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ขอเชิญ ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งสถานท่องเที่ยว ทุกคนก็มาถ่ายรูปกันแบบครอบครัว นะครับ วันนี้ขอพาชมหน่อยนะครับนานๆจะมาเที่ยวห้างเทอร์มินอลสักครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้อง นะครับเป็นห้างของโคราช ครับ สวยงาม เป็นสัญลักษณ์เป็ดนะครับเขาเรียกว่า เป็ดคอยาวอะไร นกคอยาวนกกระยางเลย นะ ให้ชม ครับ เป็นการที่เปิดโอกาสให้พี่น้องที่เที่ยวห้างแล้วก็จะมาถ่ายรูปได้นะครับเป็นสวน ยังมีอุปกรณ์การขาย ประดับเครื่องประดับต้นไม้เครื่องต่างๆได้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เป็นทางเลือกนะครับที่ท่านชอบรักต้นไม้รักปลูกต้นไม้นะครับ นะครับตอนนี้ผมทำหน้าที่จิตอาสาสื่อของ สมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมาก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับเกี่ยวกับที่จะเข้ามาหาจับจ่ายซื้อต้นไม้ประดับ นะครับ นี่ก็ เป็นต้นดอกบัว นะครับ ดอกบัวสามสี นะครับสามารถปลูกในสระน้ำได้ บัวสามต้น นะจำหน่ายแพง มีปุ๋ยสำหรับใส่บัวแห้งต้นไม้20 บาทนะครับ